จานมาแล้วจ้ะ นี่นะพิมพ์ อ่ะ นี่ไทย ไป กินข้าวกันดีกว่านะ เป็นอะไรกันนะ แปลกๆ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อ่ะ ไม่มีอะไรค่ะ คือพิมพ์แค่ถามพี่ไทยเขาเรื่องงานนะคะ
เออใช่ คือเมื่อกี้ฉันจะถามนายว่ามีโปรเจกต์ใหม่หรือยังนะ
นี่ขนาดตอนกินข้าวเนี่ย พวกแกก็ยังคุยเรื่องงานกันอยู่เหรอ สุดยอดเลยเนี่ย กินข้าวดีกว่า มามามา อือหือพิมพ์ นี่เมนูอะไรเนี่ย อร่อยมากเลยนะ
ก็แค่เมนูง่ายๆทั่วไปอะค่ะ โอ๊ย ส้อมหล่นนะคะ
เอ้ยพิมพ์ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่หยิบอันใหม่ให้ อันนั้นเอาไว้นั่นแหละ มา นี่จ้ะ ซ่อนใหม่ มากินข้าวกันดีกว่า เอ้าทั้งสองคนเป็นอะไรกันอะแปลกๆ เหมือนเกรงอะไรกันไม่รู้อะ
อ๋อ <laughs> เปล่าค่ะ คือว่าพิมพ์แค่รู้สึกร้อนนะคะ ร้อนมากเลย
เออใช่ คือบ้านนายนี่ขนาดเปิดแอร์แล้วยังร้อนอยู่เลยนะ
บ้านฉันมันก็งี้แหละ แอร์มันเย็นช้า มามากินข้าวกันกินข้าวกัน วันนี้อร่อยมากเลยพิมพ์ พิมพ์ วันนี้เหนื่อยไหม
อ่ะก็นิดหน่อยค่ะ พอดีวันนี้ทำหลายอย่าง
พี่อยากจะขอบคุณพิมพ์นะ ที่วันเนี้ยพิมพ์ทำกับข้าวให้พี่กิน กับข้าวอร่อยมากๆเลยอ่ะ พี่อยากกินแบบนี้ทุกวันเลย
พี่น็อตอย่าชมบ่อยสิคะ เดี๋ยวพิมพ์ก็ทำไม่อร่อยหรอก
พิมพ์ คือว่าเราแต่งงานกันมากี่ปีแล้วอะพิมพ์รู้ไหม
5 ปีแล้วค่ะ ทำไมเหรอคะ
คือว่าจู่ๆพี่ก็คิดถึงเรื่องลูกขึ้นมา
ลูกเหรอคะ
คือว่าเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็นานแล้วนะ แต่งงานกันมาก็5 ปีแล้วอะพี่คิดว่าถ้าเรามีลูกคอยวิ่งเล่นอยู่ในบ้านแบบนี้อะมันคงจะดีไม่น้อยเลยอะพิมพ์คิดแบบนั้นไหม
อ่า พี่น็อตคะ ถ้าสมมุติว่าพิมมีลูกให้พี่ไม่ได้เนี่ย พี่ยังอยากจะอยู่กับพิมไหมคะ
ทำไมพิมพ์ถามแบบนั้นล่ะ พี่อยู่กับพิมพ์อะเพราะพี่รักพิมพ์นะ พี่ไม่ได้อยากมีลูกอย่างเดียวสักหน่อยอะ
อ๋อ แล้วถ้าเกิดสมมุตินะคะ ถ้ามีเด็กคนนึงเกิดมาแต่ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของพี่ พี่จะทำยังไงคะ
พิมพ์พูดอะไรเนี่ย ช่วงนี้พิมพ์ดูซีรีส์มากไปหรือเปล่าพี่ว่าพิมพ์ต้องติดซีรีส์แน่ๆเลย
ใช่ค่ะ พิมก็แค่พูดเล่นอะ
พิมพ์ แต่ว่าพี่จริงจังนะเรื่องลูกอะพี่อยากมีลูกจริงๆ ถ้าพิมพ์อยากมีลูกเหมือนกับพี่อะพี่ว่าเราค่อยมาวางแผนเรื่องที่เราจะมีลูกกันไหม
ได้ค่ะ ถ้าพี่อยากมีพิมก็จะมีให้ค่ะ
ขอบคุณพิมพ์มากๆนะ
พิมพ์ เธอรู้ไหม ฉันไม่อยากให้เวลานี้มันผ่านไปเลยนะ
พี่อย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันกลัวว่าถ้าพี่น็อตเขารู้เขา
โธ่พิมพ์ ไม่มีใครรู้หรอก น็อตไปทำงาน แล้วก็บ้านเงียบแบบเนี้ย มีแค่เรานั่นแหละ
เออพอเถอะพี่ คือว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์เป็นอะไรหรือเปล่าพิมพ์
พิมพ์จ๋ารองเท้าใครอยู่หน้าบ้านอะไทยแกเข้ามาที่ห้องฉันได้ไงเนี่ย
คืออ๋อ พิมพ์โทรมาหาฉันว่าอยากปรึกษาเรื่องงานอ่ะ ฉันก็เลยแวะมา
คุยเรื่องงานเหรอ คุยเรื่องงานแล้วไม่ต้องขอมาคุยที่ห้องนอนฉันแบบนี้ด้วย
พี่ไทย ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นอะไรก็ไม่ พี่น็อต พี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
พิมพ์ พิมพ์จะอธิบายเรื่องนี้ให้พี่ฟังว่าไง ทำไมเพื่อนสนิทของพี่ถึงมาอยู่ในห้องนอนของเราได้ นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
คือว่าคือ
พิมพ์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 อะไรอะพิมพ์โอ้ยพิมพ์ พิมพ์ทำใจดีไว้นะพิมพ์พิมพ์พิมพ์
พี่น็อต ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
พิมพ์ พี่นอนพักก่อนนะ ที่นี่คือบ้านเราเอง พิมพ์ เมื่อวานน่ะจู่ๆพิมพ์ก็สลบไป พิมพ์รู้ไหมว่าพี่เป็นห่วงพิมพ์แทบแย่อะนอนพักก่อนนะพิมพ์
พี่น็อตแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือว่าหมอบอกว่า ตอนนี้พิมพ์ท้องอ่ะ พิมพ์พี่ดีใจสุดเลยอ่ะตอนนี้พี่จะได้เป็นพ่อคนแล้ว
จริงเหรอคะ ดีใจจังเลยอะ
จริงสิจ้าพิมพ์นี่พิมพ์ต่อไปนี้เราจะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกันแล้วนะ เดี๋ยวพิมพ์นอนพักก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอไปหาอะไรกินแล้วก็ไปพักผ่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่รีบขึ้นมาหานะ เดี๋ยวพี่มานะ พิมพ์
พิมพ์เป็นไงบ้างอะ
พี่ไทย พี่เข้ามาได้ไงอะเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
นี่พิมพ์ เมื่อวานฉันได้ยินพยาบาลพูดอะเธอท้องใช่ไหมฉันมั่นใจนะว่าลูกเนี่ยก็เป็นลูกของเรา พิมพ์ต่อไปนี้พิมพ์ก็ไม่ต้องอยู่กับน็อตแล้วนะเรามาอยู่ด้วยกันนะฉันดูแลเองนะ
อะไรนะนี่มันอะไรกันเนี่ยไทยพิมพ์เมื่อกี้พวกแกสองคนพูดว่าอะไรนะไอเด็กในท้องเนี่ยเป็นลูกใครกันแน่
นายได้ยินผิดแล้ว
ได้ยินผิดนั่นเหรอไทยฉันไม่ได้หูหนวกนะเว้ยพิมพ์นี่เหรอคำว่าครอบครัวที่เธอบอกกับฉันน่ะนี่เธอบอกว่าเธอจะรอมีลูกด้วยกันกับฉันไม่ใช่หรือไง
พี่น็อตฉันไม่ได้ตั้งใจนะพี่ คือว่ามันเป็นเพราะฉันเหงาอ่ะพวกพี่ไม่อยู่บ้านเลยอ่ะ
เหงา นี่เหรอเหตุผลที่เธอบอกกับพี่อ่ะทั้งที่เธอไม่มีอะไรคนอื่นเนี่ยนะ
พอเธอน็อตพิมพ์เขาไม่ได้รักนายแล้วเขาเลือกฉัน ฉันดูแลเอง
ได้เอาไปเลยแกเอาไปทั้งสองคนเลยพิมพ์โปรดจงรู้ไว้นะว่าพี่จะไม่อวยพรเธอพี่จะไม่ยื้อเธอให้เธออยู่กับความจริงให้ได้ว่าเธอเนี่ยได้ทิ้งคนที่รักเธอมากที่สุดแล้ว ส่วนนี้เป็นเอกสารอย่างเรา เซ็นซะ
พี่น็อตพี่น็อตฉันขอโทษ
เธอไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอแล้วก็หน้าไอ้ไทยอีก ดูแลลูกในท้องเธอให้ดีเถอะ
พี่น็อต
พิมพ์ ไม่เป็นไรนะ ต่อไปเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกัน ฉันดูแลเอง เธอไม่ต้องห่วง
พอเถอะพี่ไทย ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้ว